สวัสดีทุกคน ฉันชื่อสเตซี่ ฉันอายุ สิบห้า ปี ตอนนี้ฉันเป็นคนขี้ระแวงแล้วก็กลัวการออกนอกบ้าน เป็นเพราะว่าเมื่อไม่นานมาเนี้ย ฉันถูกจับเป็นตัวประกันตลอดทั้งวัน และคิดว่าจะไม่ได้กลับบ้านซะละ มันเริ่มต้นที่ความหลงใหลซึ่งไม่มีพิษภัยอะไร ฉันรักดนตรีและใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในร้านดนตรีเพื่อฟังเพลงแล้วก็ซื้อแผ่นเสียงหลากหลาย ฉันสนุกมากๆ และไม่นานฉันก็ฟังครบทุกเพลงเลยในร้าน ยกเว้นแผ่นเสียงที่แพงและหายากซึ่งฉันไม่มีเงินซื้อ ฉันก็เลยยืนอยู่ข้างๆชั้นวางและหยิบพวกมันขึ้นมาเพื่อพลิกดู แล้วก็ฝันหวานว่าสักวันจะได้เป็นเจ้าของพวกมัน วันหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาหาแล้วชื่นชมฉัน เธอบอกว่าฉันมีรสนิยมในการฟังเพลง ฉันก็เลยล้อเล่นกลับไปว่าเป็นคนรสนิยมสูงแต่ว่ารายได้ต่ำน่ะ พวกเราหัวเราะแล้วก็เริ่มคุยกัน กลายเป็นว่าเราชอบวง The Doors และเพลงของวงนี้เหมือนกัน พวกเรารักเครื่องเล่นแผ่นเสียงย้อนยุค ฉันมีความสุขในการพูดคุยกับเธอ มันทั้งสนุกแล้วก็เป็นกันเอง เธอชื่อเฮเลน เป็นผู้หญิงที่เหมือนฉันเป๊ะเลย หลังจากนั้นเธอเจอ Facebook ของฉัน และพวกเราก็คุยกันเยอะแยะ ไม่นานเราก็แลกเบอร์โทรกัน และตกลงเจอกันที่ร้านดนตรีเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับดนตรีอีกครั้ง ฉันเดาว่าสิ่งนี้ทำให้เรากลายมาเป็นเพื่อนกัน ใช่ ฉันมีเพื่อนเป็นผู้ใหญ่ และบางทีมันอาจจะดูแปลกๆ แต่ว่านี่คือตัวอย่างที่ทำให้เห็นว่าการสนใจในสิ่งเดียวกันทำให้เราเข้ากันได้ สองสามวันหลังจากนั้นฉันได้มาอยู่หน้าชั้นวางแผ่นเสียง limited อีกครั้ง อยู่ๆเฮเลนก็เข้ามาหาและบอกว่าอย่ามัวแต่ยืนดู ให้ลองฟังได้แล้ว เธอหยิบอัลบั้ม The Rolling Stone มาและเดินไปจ่ายเงินด้วยท่าทางจริงจัง เอาจริงๆเลยนะ ฉันอิจฉาเธอมากตอนนั้น เพราะว่าฉันไม่มีเงินซื้อ แต่เมื่อเธอจ่ายเงินเสร็จก็กลับมาหาฉัน แล้วก็ชวนฉันไปฟังเพลงที่บ้านเธอ ฉันตื่นเต้นมาก ไม่เคยมีโอกาสแบบนี้มาก่อนเลย ตอนนี้ฉันนั่งอยู่บนรถของเธอพร้อมกับถือแผ่นเสียงเอาไว้ เยี่ยมไปเลย แต่อารมณ์ความสนุกของฉันหายไปทันทีที่เราเข้าไปในบ้านของเธอ ที่แห่งนี้ทำให้ฉันรู้สึกหวั่นๆ มันมืดเพราะว่าเขาใช้ผ้าม่านปิดหน้าต่างทึบหมดเลย ฉันรู้สึกอึดอัดแต่ก็ต้องพยายามเก็บอารมณ์ไว้ มันยากมาก ฉันไม่อยากจะทำร้ายจิตใจเฮเลน ก็เลยชื่นชมบ้านของเธอ ทันใดนั้นฉันก็เห็นชั้นวางแผ่นเสียงและเครื่องเล่นแผ่นเสียง ในขณะที่ฉันกำลังจะเปิดเพลงเพื่อลดความตึงเครียดลง เฮเลนหยุดฉันไว้ และพูดบางอย่างที่ทำให้ฉันตระหนักได้ว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลแล้วล่ะ เธอบอกว่าเหตุผลที่ชวนฉันมาบ้านก็เพราะอยากแนะนำลูกชายให้รู้จัก บิลลี่ เธอเรียกเขา และทันใดนั้นประตูห้องด้านหลังก็เปิดเผยให้เห็นเด็กชายที่นั่งอยู่บนรถเข็น เขาทักทายฉัน ซึ่งฉันเห็นได้ว่าเขาขี้อายและรู้สึกอึดอัด ต้องบอกว่าฉันเองก็รู้สึกแบบเดียวกัน ความอึดอัดทำให้บทสนทนาหยุดชั่วครู่ แต่แล้วเฮเลนก็ทำลายความเงียบลงและบอกให้เราคุยกันในขณะที่เธอไปเตรียมชามาให้ สวัสดี ฉันทักทายบิลลี่ แต่บทสนทนากลับเงียบแล้วก็อึดอัดอีกแล้ว ฉันรู้สึกอึดอัดใจสุดๆเลย อย่างกับอยู่ในสถานการณ์ที่พร้อมจะทำให้เป็นบ้า แล้วมันต้องแย่ลงแน่ๆ ฉันก็เลยตัดสินใจออกไปจากที่นั่น ก็เลยบอกบิลลี่ว่าฉันต้องไปแล้ว แล้วก็เดินตรงไปยังประตูหน้าบ้าน แต่ทันใดนั้นเฮเลนรีบวิ่งมาในห้องแล้วก็ขวางทางฉัน เธอบอกว่าเร็วเกินไปที่จะกลับ และฉันต้องคุยกับลูกของเธอ ตอนนั้นฉันสังเกตได้ถึงแววตาบ้าคลั่งของเธอ ฉันกลัว แล้วก็เลยวิ่งไปยังห้องครัวเพื่อหาทางออกจากบ้าน แต่ประตูทุกบานถูกล็อก เฮเลนไล่ตามฉันมา ซึ่งฉันไม่มีโอกาสได้หนี ฉันรีบหยิบมือถือขึ้นมาเพื่อโทรหาตำรวจ แต่แล้วเธอก็คว้ามือถือฉันไป โอ้พระเจ้า เธอดูน่ากลัวมาก มันชัดเจนเลยว่าเธอกำลังจะทำอะไรไม่ดีอ่ะ หลังจากนั้นเธอก็ลากฉันไปยังห้องนึงแล้วขังฉันไว้ ข้างในห้องมืดมาก ฉันพยายามควานหาหน้าต่างแต่มันไม่มี นี่ดูเหมือนฉันถูกขังอยู่ในตู้เสื้อผ้าเลยอ่ะ เฮเลนบอกฉันผ่านประตูว่าให้ฉันเงียบไว้จนกว่าเธอจะกลับมา ฉันพยายามเตะประตูแต่ว่าแรงฉันน้อยเกินไปเลยไม่ได้ผล แต่แล้วฉันก็เห็นเงาของบิลลี่ใต้ช่องประตู เขาแนะนำให้ฉันเงียบไม่งั้นทุกอย่างจะแย่ลง ตอนนั้นมันมีแต่ความกลัว ฉันก็เลยทรุดลงกับพื้นแล้วก็เริ่มร้องไห้ ฉันไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ แล้วอะไรจะเกิดกับฉันต่อไป ฉันไม่รู้ได้ยังไงว่าผู้หญิงคนนี้มันบ้า ไม่นานนักเธอก็กลับมาแล้วทุกอย่างก็เริ่มต้นอีกครั้ง เธอจับฉันนั่งบนเก้าอี้ตรงข้ามบิลลี่ และทำให้ฉันคุยกับบิลลี่ ฉันรู้สึกแปลกที่สุดในชีวิตเลย เฮเลนบังคับให้ฉันถามคำถามเขา และเขาก็ตอบกลับมาอย่างอึดอัด ความตึงเครียดลดน้อยลงนิดหน่อยตอนที่เธอเดินออกไป ฉันจึงรีบขอให้เด็กคนนี้ปล่อยตัวฉันไป เพราะฉันอยากกลับไปเจอพ่อแม่ แต่เขาบอกว่าให้ฉันฟังแม่ของเขาจะดีกว่า แล้วอะไรๆจะผ่านไปไว ฉันน้ำตาไหลอีกครั้ง เฮเลนพาฉันกลับมาห้อง ฉันนั่งอยู่ในนั้นนานมาก และเนื่องจากฉันไม่เห็นแสงอาทิตย์ก็เลยไม่รู้เลยว่ากี่โมงแล้ว สิ่งที่ฉันทำได้ก็คือนั่งอยู่ในความมืดแล้วก็ร้องไห้ พ่อแม่จะรู้สึกยังไงนะ พวกเขาไม่รู้ว่าฉันอยู่ที่ไหนและเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ซึ่งพวกเขาอาจจะหัวหมุนอยู่ก็ได้ พอฉันเริ่มมีสติ ฉันจึงเริ่มคิดหาทางหนีออกจากบ้านเสงเครงเนี่ย แต่ฉันถูกล็อกอยู่ในห้องที่ไม่มีหน้าต่าง และเฮเลนก็จับตาดูฉันตลอด ฉันเริ่มฟุ้งซ่านว่าตัวเองจะต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในที่ที่น่ากลัวแห่งนี้ แต่ทันใดนั้นฉันก็เห็นเงาตรงช่องใต้ประตูอีกครั้ง เงานั้นคือบิลลี่ เขาบอกว่าไม่มีเวลาคุยเพราะว่าแม่อาจจะได้ยิน เขาก็เลยส่งแผ่นกระดาษผ่านใต้ช่องประตูมาแล้วก็จากไป ฉันพยายามอ่านลายมือของเขาท่ามกลางแสงสลัวที่ลอดผ่านใต้ประตู ในกระดาษนั่นเขาขอโทษฉันสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น เขาบอกว่าที่แม่ประหลาดแบบนี้เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต เมื่อตอนที่บิลลี่เกิด หมอบอกว่าเขาเป็นอัมพาตสมอง พ่อของเขาไม่อยากเลี้ยงดูเด็กพิการก็เลยหนีไป ส่วนแม่เขาแทบไม่มีเงินดูแลเขา บวกกับที่หมอกล่าวว่าในกรณีเด็กคนนี้มันเป็นไปไม่ได้เลย แม่ก็เลยตัดสินใจปกป้องเขาจากโลกอันโหดร้ายที่ปฏิเสธลูกชายของเธอ เธอดูแลบิลลี่ด้วยตัวคนเดียวและหลังจาก สิบห้า ปีแห่งความเหงา เธอก็มีปัญหาทางจิตเพิ่มมากขึ้น บิลลี่เองก็ตัวคนเดียว และงานอดิเรกอย่างเดียวของเขาคือดนตรี ไม่นานนักแม่ของเขาจึงตัดสินใจว่าบิลลี่ต้องมีเพื่อน และต้องทำความคิดนี้ให้เป็นจริง เธอจึงเริ่มมองหาเด็กที่มีความสนใจคล้ายกับลูกชาย ซึ่งเธอมาเจอฉัน เท่าที่ฉันเข้าใจเนี่ย บิลลี่น่าจะอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน คือเขาไม่มีมือถือ ไม่มีคอม และเฮเลนก็ควบคุมเขาทุกอย่าง ที่ท้ายข้อความบิลลี่บอกว่าจะช่วยฉัน แต่ต้องสัญญาว่าจะพาเขาออกจากบ้านไปด้วย นี่คือโอกาส และฉันตัดสินใจรับมัน ครั้งต่อไปที่เฮเลนให้ฉันคุยกับลูกเธอ ฉันใบ้เขาว่าจะทำบางอย่างเพื่อหนี ฉันตื่นเต้นเล็กน้อยแล้วก็ใช้เวลาตลอดทั้งเย็นทำให้เฮเลนพอใจ เธอถึงขนาดบอกว่าฉันควรได้กินข้าวเย็น ในขณะที่พวกเราทานข้าวกัน บิลลี่ทำช้อนหล่นและขอให้ฉันหยิบให้ ซึ่งตอนที่ฉันเอื้อมไปหยิบเนี่ยเขาใส่บางอย่างในกระเป๋าฉัน มันเป็นแผ่นกระดาษซึ่งเขียนว่าตอนตีสองเตรียมตัวให้พร้อม ต้องแบบนั้น ฉันหวังว่าฝันร้ายนี้จะจบลงเร็วๆนี้แหละ แต่ฉันไม่รู้เวลาที่แน่ชัด ฉันก็เลยพยายามเดินรอบห้องเพื่อทำให้ตัวเองตื่น ฉันเหนื่อยล้าเพราะว่าใช้เวลาทั้งวันกับความกลัวแล้วก็ความบ้าคลั่ง ฉันอยากจะนอนลงไปบนพื้นแล้วก็หลับไป แต่ว่าต้องทำตัวเองให้ตื่นเอาไว้ ไม่นานก็ได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆพร้อมกุญแจอยู่ใต้ประตู ฉันเปิดประตูและรีบออกจากห้องให้เงียบที่สุดเพื่อออกจากบ้าน แต่ประตูทุกบานล็อก เมื่อฉันเปิดผ้าม่านผืนใหญ่ออกก็เจอกับหน้าต่างที่ถูกล็อกไว้ด้วย โอเค ฉันไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ก็เลยใช้เก้าอี้ฟาดไปที่หน้าต่าง มันเสียงดังมากและฉันรู้ว่าเฮเลนจะต้องรีบวิ่งมาแน่ๆ ฉันจึงกระโดดออกไปและวิ่งไปตามถนน แถวนี้เป็นที่ที่ฉันไม่คุ้นเคยเลย ก็เลยแค่วิ่งไปมั่วๆเพื่อหาคนอื่น อยู่ๆก็มีรถไฟมา ฉันก็เลยรีบโบกทันที เมื่อรถจอด ฉันเริ่มตะโกนบอกพวกเขาว่ากำลังอยู่ในสถานการณ์ไม่ดี และขอให้ช่วยโทรหาตำรวจให้ที ซึ่งนี่คือจุดจบของความทรมานของฉัน ตำรวจพาฉันกลับบ้าน ฉันไม่สามารถบอกได้ว่ามีความสุขแค่ไหนตอนที่เจอหน้าพ่อแม่ พวกเขาเกือบจะเป็นบ้า เขาตามหาฉันไปทั่ว เจอก็แค่มือถือฉันที่อยู่ริมทะเลสาบนอกเมือง ซึ่งตำรวจสันนิษฐานว่าฉันไปว่ายน้ำแล้วก็จมน้ำ นี่คงเพราะเฮเลนเอามือถือของฉันไปทิ้งเพื่อปกปิดที่อยู่ ดูเหมือนว่าเธอจะวางแผนขังฉันในบ้านมานานแล้วนะ ขอบคุณพระเจ้าที่ฉันหนีมาได้ แต่นี่ยังไม่จบ ฉันบอกตำรวจว่าผู้หญิงคนนี้ขังลูกตัวเองไว้ด้วย เท่าที่ฉันรู้ คืนนั้นเธอถูกจับ จะมีการพิจารณาคดีในอีกไม่ช้าเพื่อความยุติธรรมที่สุด ทุกอย่างจบลงด้วยดี ฉันกลับมาบ้าน และพวกเขาจะหาครอบครัวใหม่ให้บิลลี่ หวังว่าเขาจะไม่เป็นไรนะ เหตุการณ์นี้ทำฉันฝังใจไปเลย ตอนนี้ฉันเป็นโรคกลัวแล้วก็หวาดระแวง แม้กระทั่งผู้คนที่ผ่านไปมาฉันก็กลัว มีเพียงบ้านฉันเท่านั้นแหละที่ทำให้ฉันสบายใจ และเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี้ยเป็นเพราะฉันเชื่อใจผู้หญิงแปลกหน้า ฉะนั้นระวังตัวกันด้วยนะทุกคน ขอบคุณที่ฟังเรื่องของฉันนะ แนะนำฉันทีสิว่าเราต้องต่อสู้กับความกลัวและโรคกลัวยังไง และฉันขอล่ะ อย่าไว้ใจใครนะ อย่าเด็ดขาด